เจริญพร ญาติโยมสาธุชน ผู้มาฟังธรรม ในวันอาทิตย์ ทุกๆวัน ทุกสัปดาห์ของอาทิตย์ ซึ่งวันนี้ อาตมาจะพูดเรื่องสัจจะนี่แหละ ก็จะขอฝากคติธรรมเตือนใจ เพื่อเตือนตนเตือนตัวเอง ให้ท่านญาติโยม ทำความเข้าใจว่าเกิดมาเป็นคนต้องมีสัจจะ รักษาสัจจะ ให้เป็นคำสัตย์เพื่อสร้างสถานะแห่งตน ให้มีชีวิตที่เชื่อถือได้ ทั้งความคิดความการกระทำคำที่พูด เพื่อสร้างตัวตนตนเองให้มีสถานะให้ มี ความมั่นคงในสังคมด้วยคำว่ามีสัจจะ สัจจะตัวเดียวนี่แหละสร้างฐานะคนได้ทำคนให้น่าเชื่อถือ ไม่ว่าวงเล็กวงใหญ่สมาคมเล็กสมาคมใหญ่สังคมเล็กสังคมใหญ่ถ้ามีสัจจะแล้วเจริญทั้งนั้น คนไม่มีสัจจะเนี่ย ไม่เจริญแต่สัจจะนี้ต้องสร้างขึ้นด้วยตัวเองนะ ต้องสร้างโดยกองทุนโดยทางกายทางวาจาทุนทรัพย์ของตนเองไม่ใช่ไปเอาของคนอื่นมาทำให้เป็นสัจจะ ก็เรียกว่าไม่ได้ไปเอาของคนอื่นไปยืมของคนอื่นมาทำ ฐานรองรับ สัจจะของตัวเอง ทำสัจจะจะต้องมีสัจจะในการประพฤติดีปฏิบัติชอบต้องมีสัจจะในการจับจ่ายใช้สอยต้อง มีสัจจะการทำงานทำการโดยสุจริตมีสัจจะต่อการทำหน้าที่สุจริต ตั้งแต่หน้าที่สถาบันของครอบครัว ถ้าเป็นพ่อก็เป็นพ่อที่ดีเป็นแม่เป็นแม่ที่ดีเป็นลูกลูกที่ดีเป็น บรรพชนก็ต้องเป็นปู่ย่าตายายที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของศีลและธรรม อันนี้ ต่างคนก็ต้องมีสัจจะในหน้าที่ของตนคือทำหน้าที่ของตนนั่นเองให้มีสัจจะในการทำหน้าที่ของตนให้ถูกต้อง อย่าให้ผิด อย่าให้คลาดเคลื่อน อย่าให้เดินบนสายอกุศลให้เดินบนฝ่ายกุศล ฉะนั้น เราก็ต้องเข้าใจว่ามนุษย์เราเนี่ยทุกๆคนเนี่ยสิ่งที่เราทั้งหลายมนุษย์ทั้งหลายต้อง ทำคือความดีคือสร้างความดีทั้งกายวาจาใจและบุญกุศล ที่จะสะสมได้วันละเล็กวันละน้อย นะการสะสมซึ่งบุญนั้นนำสุขมาให้ สุขโขปุญญสะอุจโยการสร้างสะสมบุญนั้นย่อมจะนำความสุขมาให้ มนุษย์ทุกคนก็ต้องทำความดี ความดีที่เกิดขึ้นจากทางกาย ความดีที่เกิดขึ้นจากทางวาจาความดีที่เกิดขึ้นจากทางใจ ทั้งสามอย่างนี้แหละเป็นบ่อเกิดแห่ง สวรรค์และนิพพาน สิ่งที่มนุษย์ต้องมีก็คือคุณธรรม คุณธรรมคือความถูกต้อง คำว่าคุณธรรมคือกระทำการใดก็ทำบนพื้นฐานความถูกต้อง ไม่ใช่ทำเพื่อความถูกใจไม่ใช่ทำเพื่อประจบสอพอทำเพื่อหาคะแนนไม่ใช่ต้องทำเรื่องที่มันถูกต้อง และให้ได้ประโยชน์ต่อมหาชนให้ได้ประโยชน์ต่อสาธารณชนส่วนรวมอันนี้ก็เรียกว่าคุณธรรมคุณธรรมนี้เรียกว่าต้องคิดดี คิดดีทำดีพูดดี มีเจตนาที่ดีมีความปรารถนาที่ดีบริสุทธิ์เพื่อประโยชน์สุขของผู้อื่น มันสิ่งที่มนุษย์ต้องจดจำก็คือบุญคุณ บุญคุณที่ ผู้อื่นได้ให้การอุปการะเรามา แล้วเราก็จะต้อง ตอบแทนพระคุณท่านเรียกว่านิมิตตังสาธุรูปนังกตัญญูกตเวทิตา ผู้ที่มีอุปการะคุณ แก่เรามาแล้ว เมื่อเรารู้เราก็ต้องตอบแทนพระคุณนั้น ด้วยใจที่บริสุทธิ์สะอาดไอ้อย่างนี้ก็เรียกบุญคุณไปนอนบ้านไหนก็ต้องรู้คุณค่าคุณเขาไปกินข้าวบ้านไหนก็ต้องรู้คุณค่ารู้พระคุณของเขา ไม่ใช่ไปนอนบ้านไหนแล้วรักบ้านนั้นไปนอนบ้านไหนแล้วไปทำโทษบ้านนั้นไป ลักเล็กขโมยน้อยไปนำเขามานินทาไปกล่าวเขาอะไรเขาอยู่บ้านไหนเข้าไปยุแยงตะแคงรั่วเข้าไปพูดให้เขาลบกันทะเลาะกันอย่างนี้ไม่ใช่ ไอ้อย่างนี้ไม่ใช่ไอ้อย่างนี้ไม่ใช่หน้าที่ของมนุษย์ หน้าที่มนุษย์ต้องทำสิ่งที่ดีงาม ในการสร้างสรรค์ พัฒนาด้านจิตใจพัฒนาด้านการสัมพันธ์ผูกพันระหว่างกัลยาณมิตรเพื่อนฝูงทั้งหลาย ไม่ใช่ไปบ้านนี้แล้วเอานั้นไปนินทาเอาไปบ้านนู้นเอาบ้านนู้นกลับมานินทาไปยุบ้านนั้นไปยุบ้านนี้จะลบกันทะเลาะกันไอ้อย่างนี้ใช่ไม่ได้นะอย่างนี้ใช่ไม่ได้ และสิ่งที่มนุษย์ต้องละเว้นก็คือ การทำชั่วอันเป็นบาปกรรมทั้งปวง ทำชั่วทางกายทำชั่วทางวาจาทำชั่วทาง ใจต้องพยายามละเว้นไปเสีย โดยยึดศีลธรรม ประจำในจิตใจรักษาศีลให้สะอาดเฉพาะศีลห้านี่แหละเป็นคุณสมบัติของมนุษย์ บุคคลเหล่าใดไม่มีศีลห้าเนี่ยก็เป็นมนุษย์ไม่ได้ นะเป็นมนุษย์ไม่ได้เพราะมนุษย์ต้องมีคุณสมบัติ ด้วยองค์ศีลห้าประการ สิ่งที่มนุษย์ต้องสะสมก็คือบุญ บุญกุศลเนี่ยเราต้องสะสมไว้ทำไว้ ซึ่งบาลีท่านกล่าวว่าสุโขปุญญสะอุจโยการสร้างสะสมจะนำ ความสุขมาให้แก่เราทุกคน นี่การที่เราจะสร้างสะสมบุญได้เนี่ย มันต้องเริ่มพัฒนาการมาจากกาย ที่ไม่ไปทำทุจริตไม่ทำผิดนั่นเอง แล้วก็มาทางวาจาไม่กระทำผิดคือไม่ทุจริตนั่นเองและก็ทางใจไม่ทำผิดไม่ทุจริตนั่นเอง บุญจึงจะเกิดขึ้น เมื่อเราทำแก่ตัวแล้วก็จะเกิดขึ้นได้สิ่งที่มนุษย์ต้องรู้คือความจริงในอริยสัจของพระพุทธเจ้ารู้ความจริง ว่าโลกนี้มันเกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป สิ่งในโลกนี้จะเป็นชีวิตก็ดีเป็นมนุษย์ก็ดีเป็นสัตว์เดรัจฉานหรือเป็นสัตว์จำพวกอื่นก็ดี เกิดขึ้นแล้ว ก็ย่อมมีการ แตกดับสลายไปมีความตายในปลายทางวัตถุสรรพสิ่งของทั้งปวงก็เหมือนกัน มีเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เป็นเรื่องธรรมดาอันนี้เมื่อรู้ในอริยสัจนี้เราก็จะไม่โลภ ตัดปัญหาตัวความโลภความโกรธความหลงด้วยการรู้ในอริยสัจธรรมของพระเจ้าแล้วก็ปลงให้ตกว่าเป็นของไม่เที่ยงมันไม่เป็นของเรามันเป็นทุกข์มันเป็นอนัตตาไม่มีตัวมีตนเราบังคับมันไม่ได้ มันไม่อยู่ในอานัตของเรา เพราะฉะนั้นสิ่งใดไม่อยู่ในอานัตของเราสิ่งใดที่เราบังคับไม่ได้ก็คือไม่ใช่ของเรานั่นเอง ฉะนั้น เราทุกคนรู้ในอริยสัจ แล้วก็หาเครื่องดับก็โดยการประพฤติศีลนำศีลเข้ามาปฏิบัตินำศีลขึ้นมารักษานำธรรมเข้ามาปฏิบัติ เขาเรียกว่ารักษาศีลปฏิบัติธรรม ฟังเทศน์ฟังธรรมนำมาประพฤตินำมาปฏิบัติฟังเทศน์มาแล้วไม่นำปฏิบัติก็มันไม่เกิดประโยชน์อะไร เหมือนกับหมอ ไปหาหมอป่วยไปป่วยแล้วไปหาหมอหมอให้ยามาแล้วเราไม่กินแล้วประโยชน์อะไรมันจะเกิดขึ้นกับร่างกายเรามันก็ป่วยอยู่นั่นแหละ คนก็เหมือนกันแหละไปฟังเทศน์มาฟังธรรมมา ไปอบรมมาฝึกจิตฝึกใจมาเสร็จแล้วไม่ได้นำมาปฏิบัติแล้วมันจะเกิดประโยชน์อะไรกับการไปการฟังการยึดเพราะฉะนั้นนะมีทฤษฎีแล้วนะต้องปริยัติให้ชัดเจนศึกษาชัดเจนแล้วนำมาปฏิบัติตามที่ศึกษามารับฟังมา แล้วก็ผลลัพธ์มันก็จะเกิดขึ้นดังที่เราประพฤติปฏิบัตินั่นแหละ ส่วน ที่มนุษย์ต้องรักษาก็คือสัจจะคือจริงใจ ซื่อสัตย์ซื่อตรง ไม่คดในข้อไม่งอในกระดูกไม่เอารัดเอาเปรียบบุคคลอื่น ไอ้ลักษณะเช่นนี้นะเพราะฉะนั้น สำคัญที่สุดชีวิตของมนุษย์ก็คือต้อง ไม่ลืมคุณคน พระคุณของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไม่ทำลายไม่ทำร้ายชาติพระพุทธศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์ ต้องภักดีและต้อง ดำรง ตน ให้เป็นคนดีของแผ่นดิน ด้วยการเป็นผู้มีปรารถนาดีต่อผู้อื่น เรียกว่ากัลยาณชนกัลยาณมิตรโดยใช้กัลยาณธรรม มาปลูกฝังจิตมาปลูกฝังใจ ทำให้คนเรานี่แหละ เกิดขึ้นได้ เพราะว่าสัจจะเนี่ยนะ มันสร้างคนให้ น่าเชื่อถือ ความซื่อสัตย์สุจริตเป็นหน้าที่ของคน สมาคมสังคมโลกปรารถนา ให้คนให้สัจจะมีทุกตัวตน คนไม่มีสัจจะไม่ต่างอะไรจาก ผีเน่ากับโลงผุ ฉะนั้น ท่านญาติโยมทั้งหลายอย่าไปเป็นผีเน่าและอย่าไปเป็นโลงผุ ผีตายว่าถ้า ลาโลงบอกว่าถ้าหากว่ามีคนตายมาเมื่อไหร่เนี่ยเขาจะต้องซ่อมโลงฉันจะได้ดีสักทีมันไม่เป็นโลงผุ ผีก็บอก ถ้าเรา มีโลงผุทีนี้คนตายไปแล้วก็เดี๋ยวเราโลงดีแล้วก็ได้มาใช้สอยของเราคิดว่างั้นก็เรียกผีเน่ากับโลงผุคือสิ่งที่เน่ากับเน่ามาเจอกันเนี่ย แล้วประโยชน์อะไรมันจะได้มันไม่ได้ ประโยชน์มันไม่ได้ผีเน่ากับโลงผุนี่มันไม่ได้ เพราะฉะนั้นการไม่ได้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันทำให้ คนเราเนี่ย ต้องสมาคมกับ นักปราชญ์ผู้รู้พหูสูตร เราจึงจะไม่เป็นผีเน่ากับโลงผุ แต่ถ้าเราไม่คบหาสมาคมกับบัณฑิตไม่คบหาสมาคมไม่ฟังพหูสูตรมัวแต่ไปสนใจกับพวกพหูรูด พวกพหารูดกับพวกพาล พวกไม่มีศีลไม่มีธรรมไอ้พวกนี้เราไปคบหาสมาคมด้วยอยู่ใกล้บุคคลใดก็ย่อมไปเป็นบุคคลเช่นนั้นแหละ มีนกแขกเต้าสองตัวอยู่ในรังหนึ่งวันหนึ่ง ลมพัดพาแตกแยกกันไป ไอ้ นกแขกเต้าตัวพี่ไปตกกับอาสมของพระฤาษี นกแขกเต้าตัวหนึ่ง ไปตกอยู่ผู้น้องไปตกอยู่ที่กลุ่มโจร ก็ได้ยินทุกวันแหละโจรบอกอ้าวจัดแจง หาปืนไปต้องยิงคนนั้นต้องฆ่าคนนี้ต้องปล้นคนนั้นต้องทำให้ทุกวันทุกวันก็ชินชา วันหนึ่งพระราชาออกประพาสป่า ก็ไปแวะ เจอนกตัวนี้นกตัวนี้ก็บอกยิงอย่าไว้ต้นยิงฆ่า ส่วนมาที่อาสมของพระฤาษีก็เชิญนั่งก่อน ท่านปรารถนาสิ่งใดก็ขอ จงได้ตามอัธยาศัยสิ่งที่เรามีน้ำมั่งผลไม้มั่งขอให้ท่าน จงนั่งใจเย็นๆและก็รับประทานหรือกินกันซะก่อนอย่างนั้นนะพระราชาบอกว่านกตัวนี้มาตัวนู้นทำไมเป็นอย่างนั้นมาตรงนี้ทำไมเป็นอย่างนี้เพราะว่านกนั้นอยู่ใกล้บุคคลใดก็เป็นเหมือนคนเราก็เหมือนกันนะ อยู่ใกล้บุคคลใจร้ายก็ใจร้ายบุคคลอยู่ใกล้คนเห็นแก่ตัวก็เห็นแก่ตัวอยู่ใกล้กับคนที่ใจดีก็ใจดีเห็นคนใกล้กับคนมีศีลมีธรรมก็เป็นคนมีศีลมีธรรมเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องอยู่ใกล้บุคคลที่ดีแล้วเราก็ทำดีตามด้วยนะไม่ใช่อยู่ใกล้เฉยๆแล้วต้องทำดีตามด้วย เพราะฉะนั้นผลดีชีวิตเราจึงจะมีประโยชน์ชีวิตเราจึงจะมีความหมายชีวิตเราจึงจะมีคุณค่าทองคำเนี่ย ตกที่ไหนมันก็เป็นทองมีคุณค่า อยู่ที่ไหนมันก็ มีราคา ส่วนทองชุบเนี่ย ตกที่ไหนมันก็ไม่มีราคา ทั้งสีก็ เศร้าหมอง ทั้งราคาก็ไม่มี คนก็ไม่นิยมเพราะเป็นของปลอม ฉะนั้นทองคำเป็นของแท้ คนก็เหมือนกันเนี่ยถ้าคนแท้คนดีแท้คนมีศีลแท้คนมีธรรมแท้คนปฏิบัติดีแท้คนประพฤติดีแท้มันก็ทำให้มีคุณค่ามีราคาเหมือนทองคำฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายเกิดเป็นคนเนี่ยเราต้องตั้งสัจจะในการทำความดี สิ่งอันใดที่เราพูดออกไปแล้วเราต้องทำ สิ่งใดที่เรา ปรารถนา ออกไปแล้ว เราก็ต้องปฏิบัติตามนั้นกระทำตามนั้น มีสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นต้นแบบ ท่านตั้งใจจะเสด็จออกผนวช บวชเพื่อแสวงหาวิโมกขธรรมวิโมกขธรรมวิมุตติ กระทำนั้นพระองค์ก็ปฏิบัติ6 ปี จนได้บรรลุ นะการเรียกว่าพระองค์มีสัจจะในตัวในพระองค์ แม้จะยากนักหนาในสมัยนั้นน่ะพวกลัทธิมันเยอะนี่มีเป็น500-600ลัทธิพระพุทธเจ้าเข้าไปก็ผูกโจมตีลำบากก็เรียกว่าเดินมันป่าหนามเดินมันป่ากองไฟเนี่ยแหละแต่พระองค์ก็บรรลุได้ด้วยใช้ปัญญาใช้ความอดทนใช้ความวิริยะใช้ความเมตตาใช้ความให้อภัยนี่แหละจึงทำให้พระองค์เดินผ่านมาได้แล้วมาตั้งพุทธศาสนาและให้เราได้ศึกษาเล่าเรียนฟังธรรมของพระองค์ท่าน ก็เพราะเหตุนี้เพราะความจริงใจนี่แหละเป็นเรื่องสำคัญคนเราทำอะไรทำให้จริง อย่าพูดเท่าแต่พูดบางคนพูดดี ถ้าดีทีเหลวพูดโอ้ยพูดเก่งแต่การปฏิบัติไม่ได้เรื่อง เพราะอะไรเพราะไม่มีความจริงใจ ที่จะกระทำในสิ่งที่พูด จะกระทำในสิ่งที่ตัวเองคิดอันนี้แหละ มันจึงหมดราคาไป ฉะนั้นคนมีราคาต้องมีธรรมมีศีล คนที่หมดราคาเพราะศีลไม่มีธรรมก็ไม่มี ไม่ต่างอะไรกับ คนไม่มีศีลไม่มีธรรมก็ไม่ต่างอะไรกับข้าวขาดฝน ปลาขาดน้ำคนขาดธรรมอันนี้แหละจะ ประโยชน์ให้แผ่นดิน สร้างประโยชน์ให้แก่พุทธศาสนา เรียกว่าอยู่ที่ไหนก็สร้างความเจริญในที่นั้นอย่าทำตัวให้หนักแผ่นดินนะต้องทำตัวให้ ก่อความสุขที่นั่นอาตมามีคติว่า ชีวิตมนุษย์นี่ให้รู้จักหาให้รู้จักเก็บให้รู้จักใช้ ให้รู้จักงดให้รู้จักพอและไปอยู่สถานใดก็ก่อสุขให้เกิดขึ้นณสถานที่นั้นอย่าไปสร้างความแตกแยกจงสร้างสามัคคีธรรมแล้วร่วมพัฒนากับ บ้านเหล่านั้น จะไปอยู่ที่ไหนจะเข้าบ้านไหนก็ต้องเอาวัฒนธรรมประเพณีของบ้านนั้นเขาอย่าไปเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมเขามันจะเกิดความแตกแยก เราจะเอาความคิดเราไปเปลี่ยนแปลงคนอื่นเขาแล้วไม่ได้หรอก เราอยู่บ้านเราก็ ทำหน้าที่ของเรามีระเบียบอย่างไรบ้านเราเราก็ทำอย่างนั้นไปบ้านคนอื่นเราก็ต้องปฏิบัติตามเขา ถ้าเราไม่ปฏิบัติตามเขาเราก็เข้าเขาก็ไม่ได้เข้าเมืองหลิวก็ต้องหลิวตาตามแต่เราไม่ชั่วตามเขา เราดีตามเขาได้แต่เราไม่ทำชั่วตามเขาอันนี้เป็นเรื่องสำคัญท่านญาติโยมวันนี้พูดเรื่องสัจจะไว้เพียงแค่นี้เจริญพร